Ah, you're my cousin. You know you're the only family I have that's worth a damn. Eat. Let's put some meat on those skinny bones.
Yeah, yeah, very funny.
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ก็รายการชนะที่ครองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Far Cry สาม part ที่สองแล้วครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า อ่าจะจะใช้เสียงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า ตีสองกว่าแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ตีสองสิบห้านะครับ ก็ว่างช่วงประมาณนี้แหละนะ เอารถไม่มีด้วยทำยังไงดี อือหือ รถไม่มีเฉยเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำภารกิจเพื่อช่วย ลิซ่านะครับ ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> นะแต่จะไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับเพราะว่า ลิซ่าแบ็คพิงค์นี่ นะ สวยงาม <laughs> สวยงาม นะครับ ก็ผมชอบลิซ่านะครับอ่าเรื่องดราม่าลิซ่าอะไรวันนี้ก็ อ่าตามนั้นนะครับ แต่ว่าผม เฉยๆนะครับ ผมรักลิซ่า <laughs> ผมรักลิซ่า โอเคว้าไปว้ากลับหวังว่าจะมีรถให้เรานะ มีไหม สักคันหนึ่งอ่ะ อ่าโอเคมีละ เมื่อกี้วาร์ปมาไม่มีรถเฉยเลยจะไปยังไงนะ โอ้รถบูรถทังมาก รถเก่าเก่า แต่ว่า คือการที่เราจะไปเนี่ย เอ่อเรายังไม่รู้แมปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปเปิดอ่า Radio Tower ก่อนนะครับ หรือว่าเสาส่งสัญญาณนั่นเองนะครับ เสาส่งสัญญาณอ่าวิทยุนะไม่ใช่ โอเค ก็ถ้าจำไม่ผิดจะต้องข้ามเกาะ เกาะไปสองเกาะเนาะเกาะข้างหน้า ปล่อยมันยิงเราไป โอ้โห แล้วเพลงคือแบบไม่นะ เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหม ขออนุญาต ปิดไปเลยดีกว่า นะครับ ขออภัยด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวจะเอาเอาเพลงเอาเพลงที่ผมชอบใส่อ่ะนะ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาเพลงนั้นใส่ไปนะครับ ก็จะประมาณนั้น นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันไปข้างบนก่อน เอ๊ะผม อ๋อ ว่ามีโบราณสถานด้วยเหรอ น่าลง น่าลง อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาลงแล้วกันนะตรงเนี้ย ต้องไปยังไงวะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูทางครับ ยาวเลยใช่ไหม ว้า อะไรมันจะดิฟแม่นขนาดนั้น โอ้ย อ่า แล้วก็เรื่องเดี๋ยวไอ้พวกกระป๋องกระเป๋าอะไรพวกเนี้ย ของคราฟอะครับ เดี๋ยวผมจะไปคราฟนอกรอบ นะครับ ส่วน อ่า ตะลุยบุกฐานสีแดงเนี่ย เดี๋ยวจะทำเป็น เป็น part ๆไปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ อยากจะทำเหมือนกัน เอาโทษที ไปไปไป เฮ้ย โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งยิงไล่นะพี่ชาย เดี๋ยวมันก็วิ่งมา เดี๋ยวมันก็วิ่งมา วันนี้มันชอบ ชอบไล่จับกับเรานี่นะ นั่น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  ยิงได้ยิงไป โอ้ย มันยิงโดนใช่ โอ้โห เกือบแตก โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเลย งั้นเดี๋ยวเพื่อความสะดวกของเราเดี๋ยวผมแบบ เฮ้ย ไม่เข้าหัวเฉย อุ้ยโอ้โห แรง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  มาสเตอร์นะครับ เล่นยาก ฮิวได้ทีละข้อเองตอนนี้ เราต้องเอาฮิวสองข้อมา โอ้โห scroll เมาส์ยิ่งไม่ดีอยู่ ตรงไหนขยับ ผมไม่ขยับทุกตรงเลยใบไม้ มีแถวนั้นด้วย ตรงไหนวะ อ่า ช่างมัน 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 งั้นไปปีนดีกว่า เสียเวลาเยอะละ <laughs> ห้านาทีแล้วครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ ไปเสียกระสุนไปเอากระสุนซะหน่อย อ่ะ เข้าข้างในนี่หว่า ย่อไปได้ปะ ไม่ได้ จุบจับ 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 แม่นึกถึง Dying Light เลยนะครับ นะ ซีรีส์นี้จะปล่อยบ่อยกว่า Dying Light นะครับ เพราะว่า Dying Light ค่อนข้างที่จะทำภารกิจนานมาก นะครับเนาะ แล้วก็อย่าง part ที่แล้วคือ ไม่ได้ตัดให้เพราะว่า มันค่อนข้างมีส่วนสำคัญหลายจุดนะครับ แล้วก็ ตัดทีเนี่ยเวลาระยะเวลาคือ ระยะเวลา อ่า เรียกว่าไงเดีย หนึ่งชั่วโมงอ่ะ ผม ผมใช้เวลา render ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น ชั่วโมงกว่าๆหรือว่าแบบเออประมาณนั้นนะมันจะอยู่ rate ประมาณแบบสองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับ มันจะนานมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ได้ skill point skill point อย่างนี้เราขอเป็น เอาเลือดบวกหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็น heal สองสล็อตเนาะ แล้วก็จำเป็นจะต้องเอา takedown แบบลาก <laughs> ลากศพ อุ้มศพไปที่อื่นได้ อย่างนั้นจะดีกว่า โอเค ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องลงไปทางนู้น เอ่อ มีเรือปะเรือ เรือ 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 อืม ไม่น่ามีฮะ โอ้ความสูงกันไหมครับท่านผู้ชม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวนะ แต่ในเกมไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ในเกมชิวๆครับนะแต่ชีวิตจริงนี่คือขาสั่นไปไม่ได้ ยืนขาพับขาอ่อนอยู่กับที่เลยล่ะ ไปไป วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมาถล่มศัตรูสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่ เฮ้ย ช่วยพวกเราสักหน่อยหวังว่าจะชนะนะ เหลืออยู่ตัวเดียว ถ้าแพ้นี่เสียชื่อเลยนะ เสียชื่อนักรบเลย บ้านด็อกเตอร์ บ้านด็อกเตอร์ โอเค ชุบ เดี๋ยวเอานี้เลยละกัน รูทกล่องเลยครับ ไป อย่าไปเผลอกด zipline เล่นนะครับ ร่วงยาวเลยนะ เราไปตามทางเดินบ้างเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวหลังๆ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะลัดขึ้นไป ถ้าขี้เกียจ <laughs> นะครับ วันนี้ก็ เออ มีทางวิ่งเดินชมนกชมไม้ชมแสงอาทิตย์ โอ้โห ภาพสวยจัดเลยตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ต้องเอาซะหน่อย แค่โอเค ได้แล้วครับ ภาพตั้งปก <laughs> ภาพตั้งปกอะได้แล้วฮะ เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับ เอ่อ ตอนแรกว่าจะไม่ตัดนะครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเพลงใส่ให้ คือผมจะ พยายามไม่ตัด เยอะ
See anything you fancy? I like the red ones myself.
มันสวยงามใช่ไหมล่ะ
The purples will give you a lift on a grey day.
Great day
Everything is excellent, really.
ทุกสิ่งมันน่าสนใจ
Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you.
เฮ้ยไม่ใช่
The
<laughs>
mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor
บางอย่างก็อันตรายสามารถฆ่า เราได้เลยนะครับ
Earnhardt here, or in and out, as the case may be.
เขา ชื่อด็อกเตอร์ เอ็ดเวิร์ดนะ ครับ
Yeah, I'm Jason.
เออผมชื่อเจสันครับ
Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
เออเดนิสบอกว่าคุณคุณหา friend
One of your friends? Huh.
เพื่อน
I am, uh,
<laughs> คุณ คุณเจอเพื่อนของผมแล้วก็ ช่วยไว้ใช่ไหม
distilling a batch later today.
อ่าผมไปเจอเขาที่อยู่ไอผมไปเจอเธอที่ชายหาด
What? Oh, you You mean the girl,
เออ
Daisy?
Oh, it was Daisy.
นายหมายถึงผู้หญิงเห รอชื่อเดซี่เหรอ
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
เธออยู่ไหนล่ะ
Well, she's in my house. Uh,
เออ
here.
เธออยู่บนบ้านน่ะ ทางนั้นเลย แงบ ด็อกเตอร์เป็นเดินไปนั่งไวจัง Go to see Daisy นี่มาละ แปลผิดแปลถูกขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ
She's burning up.
เธอตัวร้อนมากเลยนะ
Yes, of course.
อ่าใช่
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm.
ถ้า ผมไม่ไปเจอเธอ เธอคงจะต้องตัดแขนตัวเองแล้วล่ะ
But she had cut through a field of Antiaris toxicaria,
เป็น น่าจะเป็น
upas trees. Highly poisonous latex.
เห็ดพิษหรืออะไรสักอย่างปะ
I have been administering an antidote
เหมือนจะไปกินอะไรเข้านะครับ แอนติโดต
each hour. I'm afraid that another dosage may be required. Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
มันว่างเปล่านี่ มันหาได้ที่ไหนครับ
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
เอ่อ มันอยู่ ในถ้ำนะนะ เป็นเห็ดถ้ำ
Peruse the cliffs. To the west.
Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush.
ไปทางทิศตะวันตกนะครับ เวท
Think nothing of it.
อ่ะ ไม่ เป็นไร
The girl must live. For you and me both.
ต้องรีบไปนะครับ ก็วิธีไปแบบเร่งด่วนก็เนี่ยครับ zipline ไปเลยครับ อันนี้ ตอนลงนะครับ ลงแบบ zipline ได้เลยนะ <coughs> หนุกหนุกบอกเลย zipline บางที zipline พวกนี้นี่เสียเลือดเฉยเลยนะ มีหมูด้วย เฮ้ย อันนี้หมูป่าปะเนี่ย หมูป่า หมูป่า อู้ย อันนี้สูงเว้ย เฮ้ย หมูป่า หมูป่านี่มี quest พอดีโทษทีนะ
These cliffs aren't blessed.
อ่ะ เดี๋ยวค่อยฮิว เดี๋ยวค่อยฮิว ตอนนี้เลือดเรามีสามหลอดแล้วนะครับ บอกเลยว่า ค่อนข้างอุ่นใจ
Disgusting.
<laughs> นะครับ ก็จะได้พลาดได้หลายนัดหน่อย
Ew.
<laughs> อ่า ไปไปไป นี่สุดแล้วใช่ไหม ต้องวิ่งลงเองนะครับตรงนี้ มีสี่ตัวแต่ก่อนนั้นนะครับขอคราฟนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นตอนคราฟนะครับ นี่ ครับกระเป๋าเก็บกระสุนปืนนะครับเก็บได้ทุกชนิดเลยนะ เฉพาะกระสุนปืนนะครับ ส่วนนี้เป็นเลเวลถัดไปต้องใช้เนื้อควายนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อหมูป่า อันนี้คือใช้เนื้อหมาเหรอ โอเค เนื้อหนังหมาขอโทษเนื้อหมาเฉย
Great. You didn't mention the cave was underwater.
โอเคเขาบอกว่าถ้ำอยู่ใต้น้ำนะครับ เอ่อผมจำได้ว่ามันมีฉลามด้วยเพราะนั้นรีบไปกันเถอะ นี่โอ้โหตัวเบลเลอร์ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยฮะ ไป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  บุ้ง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 น่าจะมืดอ๋อ ไปไหนต่อ ไปทางนี้ต่อ ไป ทางขึ้นทางขึ้นครับ
This crazy doctor better know what he's doing.
มันบ้ามากเลยนะหมอคุณรู้ไหมเนี่ย
Leap of faith.
เอ่อ ใบไม้ อะไรนะ ใบไม้อะไรตกตก อ๋อเราเราต้องไปขึ้นทางนั้นใช่ไหม ลงไป อืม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  เออ มีปลาฉลามป่าวะ ถ้ามีไอ้เคดักอยู่นี่จบเลยนะอ้าวผมขึ้นนี่ไม่ได้เหรอ อ้าวผมต้องขึ้นนี่ใช่ไหม เออ <laughs> เมื่อกี้ไม่ขึ้นให้ เกือบตัวเปื่อยแล้วไง นั่นนั่นนั่น ปึ๊บ อ๋อวนมาข้างบนนี่เองครับ ชุบชับชุบชับชุบชับ เราปีนมาจากข้างหลังข้างหลัง แน่เห็ดเจ้ากรรม ผมก็ เคยอยากยิงมันเหมือนกันนะแต่ว่า ลองฟันดูฮะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับโดนพิษไปแล้วไง เดินมาเลยเดินมาเลย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมจะพยายามแปลแบบ ให้ให้ให้มันมากที่สุดแล้วกัน อ่านี่คือสิ่งใหม่เลยนะ ประมาณว่าแบบ <laughs> อืม เริ่มหลอนแล้วครับ You are awake ป่ากำลังพูดกับคุณ อะไรนักรบ
Studio called. I got the role.
นี่ที่สตูดิโอ สตูดิโอเรียก
What about the rest of our vacation?
Location ลืม ศัพท์หลายคำ
I thought we could talk about this like grown-ups.
เลยนะครับขออภัยด้วย Grow up ลิซ่า
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
เราอยู่กันที่ กรุงเทพนะ
Like I need a
ฉันสัญญากับพ่อแล้วว่าจะดูแลนาย
Riley is your little brother.
ไรลี่
He looks up to you.
คือน้องชายของนายเหรอ มองไปข้างบนสิ บนไหนวะ อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย โทษทีดูแต่ทาง
Yes, sorry, I'm busy.
นะ ฟังดูวุ่นวายมากเลย
Doctor Earnhardt?
ด็อกเตอร์ เอ็นเฮิร์ต ผมเรียกเอ็ดเวิร์ดแล้วกัน
Hello?
ฮัลโหลเอ้ย ตกใจ ฮะ ทำไมเดินมาเนี่ย ทะลุเข้ามาเลย วิธีการ
Red?
เหมือนพวกพืชไม่ชอบปืนเลดเหรอ
Mushrooms.
แกลดแกลดแกลดอ่ะ นี่ไงเห็ด เรียบร้อย ล่วงไปดิ <laughs> ล่วงมาจากไหน หินถล่มข้างหลัง
There they are.
นี่ อืม ไม่ได้แดกนะ เอาแค่อันเดียวเองเหรอ เจสัน มันอยู่เป็นดงเลยเนี่ย มึงตัดไปทั้งพุ่มไปเลยเนี่ยมันเยอะ <laughs> เอาติดตรงติดตัวอะไรไปหน่อยก็ได้ เออ อ้าว เอาแล้วเห็ดอยู่นี่ แล้วทางเข้าอยู่นี่ แล้วให้ไปลงตรงนู้นทำไม ด็อกเตอร์ ผม ผมฟังคุณผิดพลาดหรือยังไร
How long was I down there?
ตรงนี้มันขึ้นได้ปะ ถ้าลงแล้ว ลงแล้วขึ้นได้ นี่ไง ด็อกเตอร์ คุณหลอกดาวอ่ะ <laughs> ด็อกเตอร์บอก อ๋อ ทางนี้มันอันตรายนะนะ ไปไปไป ปีนป่ายกันต่อไปฮะ โอ้แต่ทางนี้อันตรายจริงนะครับ ถ้าเป็นโลกจริงนี่ผมแบบ อันนี้แล้วนะขาอ่อน <laughs> ขาอ่อน ปีนไม่ขึ้นนะครับบอกเลย <laughs> แต่เจสันเนี่ยต้องบอกว่า แบบค่อนข้างร่างกาย fit firm นะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย ถึงจะออกเสียงหอบแต่ยังวิ่งต่อได้ เนี่ย โอ้โห ทักษะการปีนป่ายที่รวดเร็วกว่าลิง กว่าลิงอีกอะ แน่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 มีไอ้เคหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมเก็บเก็บกล่องก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตังยังพอเก็บได้ใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกสักกล่องนึงแล้วกันนะ กล่องไอ้ตรงนี้ผมน่าจะลืมแหละนะเมื่อกี้เผอิญมองในแมปเห็นพอดี เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม มาแล้วครับด็อกเตอร์
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
มาอย่างไว อ้าวเจสันเป็นไงล่ะ มี อะไรจะเซอร์ไพรส์ฉัน
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
ไหม
Oh, oh yes, and the girl is now awake.
เอ่อ ผู้หญิงเพื่อนเธอน่ะตื่น แล้วนะ
Terrible fever, however. What did I do with the burgers?
เอ่อฉันเอาเบอร์เกอร์ฉันไว้ ไหน
Oh, oh yes. <laughs>
เอ่อฉันลืมมากินหมดแล้วนี่ หว่า
I finished them off. <laughs>
<laughs>
I have the mushrooms.
เออผมได้เห็นมันแล้วนะ
Delightful.
ฮะ
Give them to me.
Delight Delightful
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
โอเคฉันขอเวลาใน การสกัดยาแป๊บนึงนะ
Go check on her.
ไปไปไปหาเธอได้ละ ไล่อะ ด็อกเตอร์จะบอกลุง <laughs> ลุงไล่ผมอ่ะ ข้างในมีมีกล่องมีอะไรไหม หรือจะเป็นหน้าบ้าน ไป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 หาเดซี่ก่อนครับ ตอนแรกนึกว่าลิซ่านะเดซี่ ที่แท้เดซี่ ไอ้จ้าเอ๋เจสัน
How you feeling?
เป็นไงมั่ง
You got away, that's how I'm feeling.
ฉันนึกว่าอ๋อไม่ใช่
The doctor's a real trip.
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here.
เธอเธอแบกเขาแบกฉันมา
Escaped from the convoy. At some point I passed out.
ฉันหนีมาจากขบวน รถน่ะ
The doctor saved me.
แล้วด็อกเตอร์ก็ช่วยฉัน
I'm glad you made it. It's been really rough.
อันนี้น่าจะเป็นแฟนพี่ชายวะ
Jason, what's wrong?
เจสันเกิดอะไรขึ้น
Grant, he, uh...
แกรดเออแกรดเขา เขาไม่รอดน่ะ
Stop.
Daisy.
หยุดหยุดพูดก่อนเดซี่
No.
ไม่นะ
I'm so, so sorry.
ผมผมขอโทษจริง
So, so that's it?
ๆแล้ว มีอะไรนอกจากนั้นไหม
I...
ผม
What's this?
นี่คืออะไรล่ะเดี๋ยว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 กู ว่ามึงลูบแขนกูแปลกๆนะ
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
โอเคทุกทุกอย่างจะโอเคนะเดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งนะเดี๋ยวผมให้ คุณคุยกับหมอกัน
You sure?
คุณคุณโอเคนะ ไปเถอะ ช็อกนะครับเจสัน
Jason, whoever did this,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
whoever killed Grant,
ใครที่ฆ่าแกรด
deserves to die.
มันจะได้ไม่ตายดี
Can I talk to you?
เอ่อ
By all means.
คุณจะคุยกับผมเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้
I want to thank you for saving her.
แต่ผมผมขอบคุณนะครับที่ช่วยเธอน่ะ
Think nothing of it.
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้คิดอะไรมาก
Three of my friends and my little brother are missing.
มีเพื่อนผมอีกสามคนอะซึ่งแล้วก็มีน้อง
When I find them,
ชายผมด้วยผมต้องหาพวกเขาอะ
can I bring them here?
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here. His men buy product from me todo el tiempo.
Then this is the safest place.
เทมโป ที่วัด
He won't think to look for them here.
คุณ มีตรงไหนที่เป็นสถานที่ปลอดภัยไหมครับ
Please, Doctor.
ขอร้องเถอะค่ะ
Let him bring the rest here. They'll die otherwise.
พวกเราต้องการที่พัก
Agnes.
ด็อกเตอร์
How can I refuse you?
ปรี เอาไปหาเลยนะ โอเค
Of course they can stay.
คุณอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้
Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
เหมือนเหมือนจะมีลูกสาวนะ ก่อนหน้านี้นะครับ
I'll be fine.
โอเค ทุกอย่างจะโอเคนะ
Wait here, all right?
รออยู่นี่นะ
I'm gonna find the others.
เดี๋ยวผมจะไปหาคนอื่นๆ แม่รับปากเขาซะดิบดี
Jason, did you find your friend?
เจสัน
Yeah,
เจอเจอ เพื่อนได้ยังอ่ะผมเจอเธอละ
yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me.
ขอบคุณนะ เดนิส
It is your victory.
เอ่อ
Where are the others?
นายต่างหากล่ะ
Is there a way I can search for them?
ผมสามารถหาคนอื่นได้มั้ง
Anything to help me find them?
You know,
ไหม
Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
นายก็รู้เจสัน นายต้องไปเปิด
You could enter the comm room
นายต้อง สร้าง
and listen in on the signal.
สังคมไม่ใช่
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
เมดู ซ่า
With pirates guarding it.
ที่เรือ
The path of the warrior, Jason.
เดี๋ยวพาสอง
Train your body,
ใช่
and your mind will follow.
ฝึกฝน ร่างกายนายเข้าไว้
The Tatau will bring you closer.
ก็ประมาณว่าเราต้องไปออกศึกนะครับ ซึ่งเขาบอกเป็นในๆว่าให้เราเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วสถานที่ต่อไปเราต้องไปเมดูซ่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว part สองขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ